สร้างการ์ตูน animation ด้วยแอป KineMaster เพื่อสร้างสื่อการสอน คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอันตัดต่อวิดีโอในโทรศัพท์เพื่อสร้างสื่อการสอน ถ้าเราจำเป็นจะต้องสอนออนไลน์วิดีโอคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราเข้าถึงผู้เรียนได้นะคะ ในคลิปนี้ครูอันจะพาทำฉากหลังที่เป็นการ์ตูน animation แบบนี้ เพื่อดึงดูดผู้เรียนให้สนใจในสื่อการสอนของเรามากยิ่งขึ้น แต่ก่อนจะไปดูวิธีการทำนะคะ ฝากกดติดตามครูอันได้ 2 ช่องทางค่ะ ทาง Facebook ช่องอันอัญชลีค่ะ เว็บนี้นะคะ แล้วก็ทาง YouTube Idea I Do ช่องนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ครูอันมาแบ่งปันในครั้งต่อๆไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำฉากหลังการ์ตูน animation ด้วยกันไปดูเลยค่ะ คลิกเข้าไปที่แอป KineMaster ค่ะ ไปกดเครื่องหมายบวก แล้วไปเลือกขนาดของกรอบค่ะ จากนั้นให้เราไปคลิกที่ Media แล้วไปเลือกพื้นหลังของคลิปวิดีโอค่ะ เมื่อได้พื้นหลังมานะคะ เราก็ลากให้มีความยาวเพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราไปเลือกรูปภาพที่อยู่ในอัลบั้มที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะเข้ามาทำการ์ตูน animation ค่ะ ในตัวอย่างนะคะครูอ่านเลือกเป็นภาพแรกนะคะจะเป็นภาพท้องภูเขานะคะ จากนั้นไปที่คำว่า chroma key เพื่อตัดพื้นหลังสีขาวของรูปภาพออก ซึ่งใน chroma key นั้นถ้าเราต้องการจะตัดพื้นหลังสีอะไรออกให้เราคลิกที่สีหลักเป็นสีที่เราต้องการจะตัดทิ้งค่ะ ตรงนี้เราจะตัดสีขาวเราก็คลิกเป็นสีขาวค่ะ จากนั้นเราก็มาเลื่อนแถบเครื่องมือที่อยู่ด้านบน ปรับให้รูปภาพของเรามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นไปที่คำว่า crop ค่ะ เพื่อปรับขนาดกรอบให้มีขนาดเท่ากับรูปภาพนะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการย่อขยายหรือเคลื่อนย้ายรูปภาพนั้นๆค่ะ เสร็จแล้วก็ขยายรูปภาพให้เต็มเฟรมวิดีโอของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปนำรูปภาพถัดไปเข้ามา ภาพนี้ก็จะเป็นภาพถนนค่ะ ก็ใช้วิธีการลบพื้นหลังด้วย chroma key เช่นเดิมค่ะ แล้วก็ปรับรูปภาพให้มีความคมชัดตัดกรอบให้ได้ขนาด เสร็จแล้วก็เลื่อนตัวถนนมาวางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะนำภาพต้นไม้เข้ามาเพื่อประกอบฉากนะคะ โดยการตัดพื้นหลังของรูปภาพต้นไม้ด้วย chroma key เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เลื่อนวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ ไปนำรูปภาพถัดไปเข้ามาได้เลยค่ะ ก็เป็นรูปภาพคนขับมอเตอร์ไซค์นะคะ เราก็จะตัดฉากหลังด้วย chroma key เสร็จแล้วก็เลื่อนรูปภาพให้มีความชัดเจน ปรับโหมดรูปภาพให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะทำการให้มอเตอร์ไซค์วิ่งบนถนนนะคะ ด้วยเครื่องมือที่อยู่ฝั่งทางซ้ายมือคือรูปกุญแจค่ะ เครื่องมือตัวนี้นะคะจะช่วยให้รูปภาพนั้นเคลื่อนที่ได้ค่ะ เราก็ไปคลิกที่ layer รูปภาพรถเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ลากไปวางไว้ในตำแหน่งที่เราจะตั้งต้นนะคะ ไปคลิกที่รูปกุญแจค่ะ ก็จะปรากฏแถบเครื่องมือขึ้นมากดบวกค่ะ จากนั้นก็ให้ลากภาพมอเตอร์ไซค์ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ ไปสิ้นสุดตรงไหนก็ลากไปเลยค่ะ ค่อยๆลากนะคะ สังเกตเห็นนะคะว่าเมื่อเราลากไปสิ้นสุดแล้ว มันจะปรากฏจุดขึ้นอยู่ยัง layer ของรูปรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองคลิกเล่นวิดีโอดูนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามอเตอร์ไซค์นั้นก็จะค่อยๆขับเคลื่อนออกจากจุดตั้งต้นที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ค่อยๆขับเคลื่อนผ่านไปยังทิศทางที่เราได้ลากผ่านไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่ท้องฟ้าในคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าพื้นด้านหลังนั้นยังเป็นสีดำอยู่ค่ะ เราก็ไปคลิกที่ layer แล้วดึงไฟล์วิดีโอท้องฟ้าเข้ามาค่ะ ไฟล์วิดีโอที่เป็น green screen นะคะเข้ามาค่ะ เราจะตัดพื้นหลังของท้องฟ้าที่เป็นสีเขียวออกด้วยคลิกไปที่คำว่า chroma key ค่ะ จากนั้นนะคะก็ส่งภาพท้องฟ้าวิดีโอท้องฟ้าไปอยู่หลังสุดค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ท้องฟ้ามาใส่ในคลิปวิดีโอของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มคนเดินบนท้องถนนอีกสักคนหนึ่งนะคะ ก็ไปคลิกภาพการ์ตูนที่เราดาวน์โหลดไว้ซึ่งเป็นภาพวิดีโอ green screen นะคะ ใครที่ยังดาวน์โหลด green screen ไม่เป็นนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูย้อนหลังในคลิปวิดีโอของครูอ่านได้บอกแหล่งในการดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการดาวน์โหลด green screen ไว้อยู่นะคะ ก็ไปไล่ดูย้อนหลังได้เลยค่ะ เมื่อเราดึงไฟล์ภาพวิดีโอ green screen คนเดินเข้ามาแล้วจะสังเกตเห็นว่าความยาวของคลิปวิดีโอนั้นสั้นเกินไปนะคะ เราก็จะ Copy ขึ้นมาอีก1 layer แล้วก็นำ layer นั้นมาวางต่อกันค่ะ จากนั้นก็ไปคลิกที่ layer ของคนเดินค่ะ เพื่อกำหนดทิศทางในการเดินนะคะ โดยใช้เครื่องมือกุญแจค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกดดูคลิปวิดีโอที่เราทำขึ้นมาค่ะ จะสังเกตนะคะว่าคนขับมอเตอร์ไซค์นั้นก็จะขับไปตามถนนที่เราได้มีการลากกำหนดจุดผ่าน แล้วก็คนเดินก็เดินตามจุดที่เราได้มีการกำหนดจุดเอาไว้ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการทำการ์ตูนแอนิเมชันแบบง่ายๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการสร้างฉากการ์ตูนแอนิเมชันเป็นพื้นหลังหรือเป็น background ในการนำมาประกอบการสร้างสื่อการสอนของเรา มันไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ซึ่งเพื่อนครูก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เราสอนกับระดับชั้นที่เราสอนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ